ค่ะ สวัสดีค่ะฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะคะ ไอโพมันส้มไม่ติดนะคะ3-4 ครั้งเลยค่ะ วันนี้ก็เลยมาต้องล้างมดลูกนิดนึงนะคะ นี่เป็นการวิธีการล้างมดลูกนะคะ เราต้องแขวกขี้มันออกก่อนค่ะ หมกเบายินควาวจัง อาทิตย์ยืนควาวเมยังนะ ค่ะ เข้มเลยค่ะ นี่นะคะ ผสมหลายครั้งแล้วค่ะ ผสมไม่ติดก็เลยต้องล้างมดลูก เพื่อที่จะผสมใหม่นะคะ
ไม่น้ำยา ถ้าอยากกับเพื่อนให้นะ
โอ้โอ้ ฉีดยาด้วยนะคะ ยาบำรุงค่ะ 2 เข็มค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย